กว่ามนุษย์จะหลุดจากบ่วงคือรู้อริยสัจ ภิกขุทั้งหลายชาวสวนผักมิได้ปลูกผักโดยคิดว่า เนื้อในป่าทั้งหลายจะได้กินผักที่เราปลูกนี้แล้วจะได้มีอายุยืนรูปร่างสวยงามมีชีวิตอยู่ได้ยาวนานดังนี้ แต่ได้คิดดังนี้ว่า เนื้อในป่าทั้งหลายจะเข้ามาสู่สวนผักอันเราปลูกแล้วกินอยู่อย่างลืมตัว ครั้นเข้ามากินอยู่อย่างลืมตัวจักถึงซึ่งความเลินเล่อ ครั้นเลินเล่ออยู่จักถึงซึ่งความประมาท ครั้นประมาทแล้วจักเป็นสัตว์ที่เราพึงกระทำได้ตามความพอใจในสวนผักนั้นดังนี้ ภิกขุทั้งหลายบรรดาเนื้อทั้งหลายฝูงเนื้อพวกที่หนึ่งได้เข้าไปสู่สวนผักที่ชาวสวนผักปลูกไว้กินอยู่อย่างลืมตัว เมื่อเข้าไปกินอยู่อย่างลืมตัวก็ถึงซึ่งความเลินเล่อ ครั้นเลินเล่อแล้วก็ถึงซึ่งความประมาท ครั้นประมาทแล้วก็เป็นสัตว์ที่เจ้าของสวนผักพึงกระทำได้ตามความพอใจในสวนผักนั้น ภิกขุทั้งหลายด้วยอาการอย่างนี้แลฝูงเนื้อพวกที่หนึ่งเหล่านั้นก็ไม่พ้นไปจากกำมือแห่งเจ้าของสวนผัก ภิกขุทั้งหลายบรรดาสมณพราหมณ์ทั้งหลายสมณพราหมณ์พวกที่หนึ่งได้เข้าไปสู่โลกามิตรเหล่าโน้น ซึ่งเป็นเหมือนกับสวนผักอันมารปลูกไว้บริโภคอยู่อย่างลืมตัว ครั้นเข้าไปบริโภคอยู่อย่างลืมตัวก็ถึงซึ่งความมัวเมา ครั้นมัวเมาอยู่ก็ถึงซึ่งความประมาท ครั้นประมาทอยู่ก็เป็นผู้ที่มารพึงกระทำได้ตามความพอใจในโลกามิตรซึ่งเป็นเหมือนสวนผักแห่งมารนั้น ภิกขุทั้งหลายด้วยอาการอย่างนี้แลสมณพราหมณ์พวกที่หนึ่งจึงไม่พ้นไปจากอิทธานุภาพแห่งมาร ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวสมณพราหมณ์พวกที่หนึ่งนี้ว่ามีอุปมาเหมือนฝูงเนื้อที่หนึ่งนั้นฉันใดก็ฉันนั้น ภิกขุทั้งหลายอุปมานี้มีเพื่อให้รู้เนื้อความนั้น คำว่าสวนผักนั้นเป็นชื่อแห่งกามคุณทั้งห้า คำว่าเจ้าของสวนผักนั้นเป็นชื่อของมารผู้มีบาป คำว่าพวกพ้องของเจ้าของสวนผักนั้นเป็นชื่อของบริษัทแห่งมาร คำว่าฝูงเนื้อนั้นเป็นชื่อของสมณพราหมณ์ทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายเนื้อพวกที่สองรู้ความวินาศของเนื้อจำพวกที่หนึ่งโดยประการทั้งปวงแล้วมาคิดกันว่า ถ้าอย่างไรเราเว้นการกินผักซึ่งเป็นโภชนะอันตรายเหล่านี้โดยประการทั้งปวงเสียเข้าไปอยู่ในราวป่ากันเถิดดังนี้ เนื้อเหล่านั้นเว้นการกินผักซึ่งเป็นโภชนะอันตรายเหล่านั้นโดยประการทั้งปวง แล้วเข้าไปอยู่ราวป่าแล้ว ครั้นถึงเดือนสุดท้ายแห่งฤดูร้อนเป็นเวลาที่หมดหญ้าและน้ำ ร่างกายก็ถึงซึ่งความซูบผอมอย่างยิ่ง เมื่อมีร่างกายซูบผอมอย่างยิ่งกำลังอันแกล้วกล้าก็หมดไป เมื่อกำลังอันแกล้วกล้าหมดไป ก็ย้อนกลับมาสู่ถิ่นแห่งสวนผักที่เจ้าของสวนผักปลูกไว้อีก ฝูงเนื้อเหล่านั้นได้เข้าไปกินผักในสวนผักอย่างลืมตัว เมื่อเข้าไปกินอยู่อย่างลืมตัวก็ถึงซึ่งความเลินเล่อ เมื่อเลินเล่อก็ถึงซึ่งความประมาท เมื่อประมาทก็เป็นสัตว์ที่เจ้าของสวนผักกระทำได้ตามความพอใจในสวนผักนั้น ภิกขุทั้งหลายด้วยอาการอย่างนี้แลฝูงเนื้อพวกที่สองนั้นก็ไม่พ้นไปจากกำมือแห่งเจ้าของสวนผัก ภิกขุทั้งหลายบรรดาสมณพราหมณ์ทั้งหลายสมณพราหมณ์จำพวกที่สอง รู้ความวินาศของสมณพราหมณ์จำพวกที่หนึ่งโดยประการทั้งปวงแล้วมาคิดกันว่า ถ้ากระไรเราเว้นจากโลกามิตรซึ่งเป็นเสมือนการบริโภคเหยื่อโดยประการทั้งปวงเสีย เว้นจากโภชนะอันตรายแล้วเข้าไปอาศัยอยู่ในราวป่ากันเถิดดังนี้ สมณพราหมณ์เหล่านั้นเว้นจากโลกามิตรอันเป็นเสมือนการบริโภคเหยื่อโดยประการทั้งปวง เว้นโภชนะอันตรายพากันเข้าไปอยู่ในราวป่าแล้ว สมณพราหมณ์เหล่านั้นเป็นผู้มีผักสากะเป็นภักษาบ้าง มีผักสามากะเป็นภักษาบ้าง มีลูกเดือยเป็นภักษาบ้าง มีเปลือกไม้เป็นภักษาบ้าง มีสาหร่ายเป็นภักษาบ้าง มีรำเป็นภักษาบ้าง มีข้าวตังเป็นภักษาบ้าง มีเมล็ดผักกาดเป็นภักษาบ้าง มีหญ้าเป็นภักษาบ้าง มีโคมัยเป็นภักษาบ้าง มีเง่าไม้และผลไม้ในป่าเป็นอาหาร ยังอัตภาพให้เป็นไป เป็นผู้บริโภคผลตามที่มีอยู่โดยธรรมชาติ ครั้นถึงเดือนสุดท้ายแห่งฤดูร้อนเป็นเวลาที่หมดผักหมดหญ้าหมดน้ำ ร่างกายก็ถึงซึ่งความซูบผอมอย่างยิ่ง เมื่อมีร่างกายซูบผอมอย่างยิ่งกำลังเรี่ยวแรงก็หมดไป เมื่อกำลังเรี่ยวแรงหมดไปเจโตวิมุตติก็เสื่อม เมื่อเจโตวิมุตติเสื่อมก็ย้อนกลับมาหาโลกามิตรซึ่งเป็นเสมือนกับสวนผักอันมารปลูกไว้เหล่านั้นอีก สมณพราหมณ์เหล่านั้นเข้าไปบริโภคอยู่อย่างลืมตัว ครั้นเข้าไปบริโภคอยู่อย่างลืมตัวก็ถึงซึ่งความมัวเมา ครั้นมัวเมาอยู่ก็ถึงซึ่งความประมาท ครั้นประมาทแล้วก็เป็นผู้ที่มารพึงกระทำได้ตามความพอใจ ในโลกามิตรอันเป็นเสมือนสวนผักของมารนั้น ภิกขุทั้งหลายด้วยอาการอย่างนี้แลสมณพราหมณ์แม้พวกที่สองนี้ก็ไม่พ้นไปจากอิทธานุภาพแห่งมาร ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวสมณพราหมณ์พวกที่สองนี้ว่ามีอุปมาเหมือนฝูงเนื้อพวกที่สองนั้นฉันใดก็ฉันนั้น ภิกขุทั้งหลาย ฝูงเนื้อพวกที่สามรู้ความวินาศของเนื้อจำพวกที่หนึ่งและจำพวกที่สองโดยประการทั้งปวงแล้ว มาคิดกันว่า ถ้าอย่างไรเราอาศัยที่ซุ่มซ่อนอยู่ใกล้ๆสวนผักของเจ้าของผักนั้น ครั้นอาศัยที่ซุ่มซ่อนอยู่ใกล้ๆสวนผักนั้นแล้ว ก็ไม่เข้าไปกินผักนั้นอย่างลืมตัว เมื่อไม่เข้าไปกินอย่างลืมตัวอยู่ก็ไม่ถึงซึ่งความเลินเล่อ เมื่อไม่เลินเล่ออยู่ก็ถึงซึ่งความไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทก็ไม่เป็นสัตว์ที่ใครๆจะพึงทำอะไรอะไรได้ตามความพอใจในสวนผักของเจ้าของผักนั้นดังนี้ ฝูงเนื้อเหล่านั้นก็ประพฤติกระทำตามความคิดนั้น ภิกขุทั้งหลายความคิดได้เกิดแก่เจ้าของสวนผักกับบริวารเหล่านั้นว่า ฝูงเนื้อพวกที่สามเหล่านี้คงจะมีเล่ห์เหลี่ยมกลโกงเหมือนมีฤทธิ์เป็นแน่ ฝูงเนื้อพวกที่สามนี้คงจะเป็นสัตว์พิเศษชนิดอื่นเป็นแน่มันจึงมากินผักที่เราปลูกนี้ได้ และเราก็ไม่เข้าใจการมาการไปของมัน ถ้ากระไรเราพึงล้อมซึ่งที่นั้นโดยรอบด้วยเครื่องล้อมชนิดทันทวาคุระใหญ่ๆทั้งหลาย เราคงจะได้เห็นที่ซุ่มซ่อนของฝูงเนื้อพวกที่สามอันเป็นที่ซึ่งมันแอบเข้ามากินดังนี้ ชนเหล่านั้นได้ทำการล้อมพื้นที่ปลูกผักนั้นโดยรอบด้วยเครื่องล้อมชนิดทันทวาคุระใหญ่ๆทั้งหลายแล้ว ภิกขุทั้งหลายเจ้าของสวนผักและบริวารก็หาพบที่ซุ่มซ่อนของฝูงเนื้อพวกที่สาม อันเป็นที่ซึ่งมันแอบเข้ามากิน ภิกขุทั้งหลายด้วยอาการอย่างนี้แลฝูงเนื้อแม้พวกที่สามนั้นก็ไม่พ้นไปจากกำมือของเจ้าของสวนผัก ภิกขุทั้งหลายบรรดาสมณพราหมณ์ทั้งหลายสมณพราหมณ์จำพวกที่สามรู้ความวินาศของสมณพราหมณ์จำพวกที่หนึ่งและที่สองโดยประการทั้งปวงแล้วมาคิดกันว่า ถ้ากระไรเราจะอาศัยที่ซุ่มซ่อนอยู่ใกล้ๆโลกามิตรซึ่งเปรียบเสมือนสวนผักของมาร ครั้นอาศัยอยู่ในที่ซุ่มซ่อนนั้นแล้วจักไม่เข้าไปบริโภคโลกามิตรอันเป็นเสมือนสวนผักแห่งมารนั้นอย่างลืมตัว ครั้นไม่เข้าไปบริโภคอย่างลืมตัวอยู่ก็ไม่ถึงซึ่งความมัวเมา เมื่อไม่มัวเมาอยู่ก็ไม่ถึงซึ่งความประมาท เมื่อไม่ประมาทอยู่ ก็เป็นผู้ที่มารจะพึงกระทำตามความพอใจไม่ได้อยู่ในโลกามิตรอันเป็นเสมือนสวนผักแห่งมารนั้นดังนี้ สมณพราหมณ์เหล่านั้นก็ได้ประพฤติกระทำตามความคิดนั้น ก็แต่ว่าสมณพราหมณ์เหล่านั้นได้เป็นผู้มีทิฏฐิขึ้นมาแล้วอย่างนี้ว่า โลกเที่ยงดังนี้บ้าง ว่าโลกไม่เที่ยงดังนี้บ้าง ว่าโลกมีที่สุดดังนี้บ้าง ว่าโลกไม่มีที่สุดดังนี้บ้าง ว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นดังนี้บ้าง ว่าชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่นดังนี้บ้าง ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกดังนี้บ้าง ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมไม่มีอีกดังนี้บ้าง ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกก็มีไม่มีอีกก็มีดังนี้บ้าง ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกก็หามิได้ไม่มีอีกก็หามิได้ดังนี้บ้าง ภิกขุทั้งหลายด้วยอาการอย่างนี้แลสมณพราหมณ์แม้พวกที่สามนี้ก็ไม่พ้นไปจากอิทธานุภาพแห่งมาร ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวสมณพราหมณ์พวกที่สามนี้ว่ามีอุปมาเหมือนฝูงเนื้อพวกที่สามนั้นฉันใดก็ฉันนั้น ภิกขุทั้งหลายฝูงเนื้อพวกที่สี่รู้ความวินาศของเนื้อพวกที่หนึ่งพวกที่สองและพวกที่สามโดยประการทั้งปวงแล้ว มาคิดกันว่า ถ้าอย่างไรเราอาศัยซุ่มซ่อนอยู่ในที่ซึ่งเจ้าของสวนผักและบริวารไปไม่ถึง ครั้นอาศัยที่ซุ่มซ่อนอยู่ในที่ซึ่งเจ้าของสวนผักและบริวารไปไม่ถึง จะไม่ลืมตัวเข้าไปกินผักที่เจ้าของสวนผักปลูก จะไม่ถึงซึ่งความเลินเล่อ เมื่อไม่เลินเล่อจักไม่ถึงซึ่งความประมาท เมื่อไม่ประมาทแล้วก็ไม่เป็นสัตว์ที่ใครๆพึงทำอะไรอะไรได้ตามความพอใจ ในสวนผักของเจ้าของผักนั้น ฝูงเนื้อเหล่านั้นก็ประพฤติกระทำตามความคิดนั้น ภิกขุทั้งหลายความคิดได้เกิดขึ้นแก่เจ้าของสวนผักกับบริวารเหล่านั้นว่า ฝูงเนื้อพวกที่สี่เหล่านี้คงจะมีเล่ห์เหลี่ยมกลโกงเหมือนมีฤทธิ์เป็นแน่ ฝูงเนื้อพวกที่สี่นี้คงจะเป็นสัตว์พิเศษชนิดอื่นเป็นแน่ มันจึงมากินผักที่เราปลูกนี้ได้ และเราก็ไม่เข้าใจการมาการไปของมัน ถ้ากระไรเราพึงล้อมซึ่งที่นั้นโดยรอบด้วยเครื่องล้อมชนิดทันทวาคุระใหญ่ๆทั้งหลาย เราคงจะได้เห็นที่ซุ่มซ่อนของฝูงเนื้อพวกที่สี่ อันเป็นที่ซึ่งมันแอบเข้ามากินดังนี้ ชนเหล่านั้นได้ทำการล้อมพื้นที่ปลูกผักนั้นโดยรอบด้วยเครื่องล้อมชนิดทันทวาคุระใหญ่ๆทั้งหลายแล้ว ภิกขุทั้งหลายเจ้าของสวนผักและบริวารไม่ได้พบที่ซุ่มซ่อนของฝูงเนื้อพวกที่สี่ อันเป็นที่ซึ่งมันแอบเข้ามากิน ภิกขุทั้งหลายความคิดได้เกิดขึ้นแก่เจ้าของสวนผักและบริวารว่า ถ้าเราทำฝูงเนื้อพวกที่สี่ให้แตกตื่นแล้วมันก็จะทำฝูงอื่นให้แตกตื่นด้วย ด้วยการทำอย่างนี้ฝูงเนื้อทั้งปวงก็จะเริดร้างไปจากผักที่เราปลูกไว้ ถ้ากระไรเราพึงทำความพยายามเจาะจงทำความแตกตื่นแก่เนื้อพวกที่สี่ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเจ้าของสวนผักและบริวารได้ทำความพยายามเจาะจงทำความแตกตื่นแก่ฝูงเนื้อพวกที่สี่แล้ว ภิกขุทั้งหลายด้วยอาการอย่างนี้แลฝูงเนื้อพวกที่สี่นั้นก็พ้นไปจากกำมือของเจ้าของสวนผัก ภิกขุทั้งหลายบรรดาสมณพราหมณ์ทั้งหลายสมณพราหมณ์พวกที่สี่รู้ความวินาศของสมณพราหมณ์จำพวกที่หนึ่งที่สองและที่สามโดยประการทั้งปวงแล้ว มาคิดกันว่า ถ้ากระไร เราอาศัยที่ซุ่มซ่อนอยู่ในที่ซึ่งมารและบริวารของมารไปไม่ถึง ครั้นอาศัยซุ่มซ่อนอยู่ในที่นั้นแล้วจะไม่ลืมตัวเข้าไปบริโภคโลกามิตร ซึ่งเป็นเสมือนสวนผักที่มารปลูกไว้ เมื่อไม่ลืมตัวเข้าไปกินก็ไม่ถึงซึ่งความมัวเมา เมื่อไม่มัวเมาก็ไม่ถึงซึ่งความประมาท เมื่อไม่ประมาทก็จักเป็นผู้ที่มารไม่ทำอะไรอะไรได้ตามความพอใจในโลกามิตร ซึ่งเป็นเสมือนสวนผักที่มารปลูกไว้ดังนี้ สมณพราหมณ์เหล่านั้นก็ได้ประพฤติกระทำตามความคิดนั้น ภิกขุทั้งหลายด้วยอาการอย่างนี้แลสมณพราหมณ์พวกที่สี่นี้ก็พ้นไปจากอิทธานุภาพของมาร ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวสมณพราหมณ์พวกที่สี่นี้ว่ามีอุปมาเหมือนฝูงเนื้อพวกที่สี่นั้นฉันใดก็ฉันนั้น ภิกขุทั้งหลายที่ซึ่งมารและบริวารของมารไปไม่ถึงนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้คือ ภิกขุเพราะสงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายจึงเข้าถึงปฐมฌานอันมีวิตกวิจารมีปีติและสุขอันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลายภิกขุนี้เรากล่าวว่าได้ทำมารให้เป็นผู้ตาบอดไม่มีร่องรอย กำจัดเสียแล้วซึ่งจักขุแห่งมาร ไปแล้วสู่ที่ซึ่งมารผู้มีบาปมองไม่เห็น ภิกขุเพราะสงบวิตกวิจารเสียได้จึงบรรลุทุติยฌานเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน เป็นที่เกิดสมาธิแห่งใจ ไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลายภิกขุนี้เรากล่าวว่าได้ทำมารให้เป็นผู้ตาบอดไม่มีร่องรอย กำจัดเสียแล้วซึ่งจักขุแห่งมาร ไปแล้วสู่ที่ซึ่งมารผู้มีบาปมองไม่เห็น ภิกขุ เพราะความจางหายไปแห่งปีติย่อมอยู่อุเบกขามีสติสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยกายบรรลุตติยฌานอันเป็นฌานที่พระอริยเจ้ากล่าวว่าผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติมีการอยู่เป็นสุขแล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลายภิกขุนี้เรากล่าวว่าได้ทำมารให้เป็นผู้ตาบอดไม่มีร่องรอย กำจัดเสียแล้วซึ่งจักขุแห่งมาร ไปแล้วสู่ที่ซึ่งมารผู้มีบาปมองไม่เห็น ภิกขุเพราะละสุขและทุกข์เสียได้ เพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อน จึงได้บรรลุจตุตฌานอันไม่ทุกข์ไม่สุข มีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลายภิกขุนี้เรากล่าวว่าได้ทำมารให้เป็นผู้ตาบอดไม่มีร่องรอย กำจัดเสียแล้วซึ่งจักขุแห่งมาร ไปแล้วสู่ที่ซึ่งมารผู้มีบาปมองไม่เห็น ภิกขุเพราะก้าวล่วงรูปสัญญาเสียได้โดยประการทั้งปวง เพราะความดับไปแห่งปฏิฆสัญญา เพราะการไม่ใส่ใจซึ่งนานัตตสัญญาจึงเข้าถึงอากาสานัญจายตนะ อันมีการทำในใจว่าอากาศไม่มีที่สิ้นสุดดังนี้แล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลายภิกขุนี้เรากล่าวว่าได้ทำมารให้เป็นผู้ตาบอดไม่มีร่องรอย กำจัดเสียแล้วซึ่งจักขุแห่งมาร ไปแล้วสู่ที่ซึ่งมารผู้มีบาปมองไม่เห็น ภิกขุเพราะก้าวล่วงอากาสานัญจายตนะเสียได้โดยประการทั้งปวง จึงเข้าถึงวิญญาณัญจายตนะอันมีการทำในใจว่าวิญญาณไม่มีที่สิ้นสุด ภิกขุทั้งหลายภิกขุนี้เรากล่าวว่าได้ทำมารให้เป็นผู้ตาบอดไม่มีร่องรอย กำจัดเสียแล้วซึ่งจักขุแห่งมาร ไปแล้วสู่ที่ซึ่งมารผู้มีบาปมองไม่เห็น ภิกขุเพราะก้าวล่วงวิญญาณัญจายตนะเสียได้โดยประการทั้งปวง จึงเข้าถึงอากินจัญญายตนะอันมีการทำในใจว่าอะไรอะไรไม่มี ภิกขุทั้งหลายภิกขุนี้เรากล่าวว่าได้ทำมารให้เป็นผู้ตาบอดไม่มีร่องรอย กำจัดเสียแล้วซึ่งจักขุแห่งมาร ไปแล้วสู่ที่ซึ่งมารผู้มีบาปมองไม่เห็น ภิกขุเพราะก้าวล่วงอากินจัญญายตนะเสียได้โดยประการทั้งปวงจึงบรรลุเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลายภิกขุนี้เรากล่าวว่าได้ทำมารให้เป็นผู้ตาบอดไม่มีร่องรอย กำจัดเสียแล้วซึ่งจักขุแห่งมาร ไปแล้วสู่ที่ซึ่งมารผู้มีบาปมองไม่เห็น ภิกขุยิ่งไปกว่านั้นอีก ภิกขุก้าวล่วงเนวสัญญานาสัญญายตนะโดยประการทั้งปวง เข้าถึงซึ่งสัญญาเวทยิตนิโรธแล้วแลอยู่ และเพราะเห็นแล้วด้วยปัญญา อาสวะทั้งหลายของเธอก็สิ้นไปรอบ ภิกขุทั้งหลายภิกขุนี้เรากล่าวว่า ได้ทำมารให้เป็นผู้ตาบอดไม่มีร่องรอย กำจัดเสียแล้วซึ่งจักขุแห่งมาร ไปแล้วสู่ที่ซึ่งมารผู้มีบาปมองไม่เห็น ได้ข้ามแล้วซึ่งตัณหาในโลกดังนี้แล